อ๋อ สวัสดีครับ เอฟซี เบรกติดซะแล้ว ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้ว ก็จานเบรกก็ดีอยู่ บ่ต้องไปเจีย พอเบรกบางเหลืออยู่บ่ถึง 2 มิลก็ต้องเปลี่ยน อาจจะด้านหรือว่ามันเบรกมันลื่นนะ มันต้องเปลี่ยนนะ ถ้าเบรกบ่อยู่ เบรกประมาณ 10 ปีแล้ว บ่เคยเปลี่ยนเทื่อ ตอนนี้ถอดเพลามาเรียบร้อย ทีนี้ล้างลูกปืน อัดจาระบีใหม่ ซีลก็บ่รั่ว แต่จาระบีหมดสภาพ แล้วก็เปลี่ยนดุมล้อ เปลี่ยนน็อตล้อนั่นแหละ ตัวนี้ก็ โอ้ หนักเติบแล้ว ยาง ระวังมันล้มทับ <laughs> เบรกหน้าก็น่าสิหมด หมดหน้า โอ้ ตัวนี้เนาะ ปืนก็แช่ไว้ก่อน น้อยไปล้าง ช่วงนี้ ข้างนี้ก็เปลี่ยนทั้งสองข้างอะ ก็มาไว้อัพดาวน์ไว้นั่นแหละ ยุงก็ใส่ได้ทั้งหมดทั้งสองข้าง เพื่อเขาก็ล้างให้จักหน่อย แล้วก็อัดเข้าไป ความสิบ่มีหยังมากมาย เบรกมันหมดแล้ว ลูกเบี้ยวตัวนี้มันสิยัน เฮ็ดให้เบรกติด เวลาเบรกอะ ลมใส่ลมหลาย ลมก็หมดเร็ว พอมันใส่ลมหลายนะ ก็คือพอเบรกมันหมด เหลือหน่อยๆ นึง ส่วนล้อดุมขาดสามดุม นี่ก็สิเป็นหยัง จานเบรกดี เบรกหมดอายุแล้ว มันด้าน มันลื่น มันหยังก็ มันแตกสิ เราก็ต้องเปลี่ยน หม้อลมก็รั่ว ซ่อมไปซั่นละ พอได้อยากได้กิน <laughs> อาศัยเลขก็บ่ถืกจักเทื่อ เอาส่ำนี้ก่อน ฟังเพลงจักค่อย คิดฮอดครูหมั่นอยู่นี่ จักหนีไปไสบ่เห็นเลย <laughs> ถิ่มกันแล้วบ่จักคือ <laughs> โอเค ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ